สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากค่ะที่เบอร์ลินนะคะ สาวน้อย มาทักทายนะคะ ทักทายนิดๆหน่อยๆ จะไปส่งลูกไปโรงเรียน ดูอากาศดีจริงๆ แดดดีนะคะ ไม่หนาวเลย แต่ก็ใส่แบบบางๆไปนะ กันแดด
เหมือนกัน
กันแดด
นี่คือใส่เสื้อแขนสั้นนะ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ป้ายรถเมล์ค่ะ เนาะ อยู่ป้ายรถเมล์ รอรถเมล์มาที่จะไปส่งเคที่ไปโรงเรียนค่ะ เนาะ เวลาออกจากบ้านนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญในการออกจากบ้าน หน้ากากค่ะ หน้ากากค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ หน้ากาก มันไม่ค่อยชัดเนาะ แดดมันส่อง เนี่ยค่ะ หน้ากากค่ะ เวลาเราออกจากบ้านเราต้องใส่หน้ากากดู คุณต้องใส่นะ ไม่ใส่เขาจะปรับคุณนะคะ
แต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ใส่
นะ นี่ แต่เคที่ยังไม่ใส่ขึ้นรถบัสค่อยใส่ใช่ไหม นี่แหละค่ะ
หรือแม่บอกว่าให้ใส่ก็ใส่
อากาศดีมากวันนี้คุณเอ้ย แดดดี แดดดีจริงๆ ไม่หนาวเลยค่ะ แต่ว่าเราใส่เสื้อแขนยาวนิดนึงเพื่อกันแดดนิดนึงนะคะ
ถูกมันจะได้ไม่ดำ
เนี่ยค่ะ หน้ากากตัวนี้มัน FF2 เนาะ
น่าจะใช่
FF2P FF2P ค่ะ ของยุโรปจะใส่อย่างนี้นะคะ เนาะ ไม่ว่าคุณจะขึ้นรถบัส
ของ
รถไฟ รถสาธารณะทุกชนิด คุณต้องใส่หน้ากากนี้ค่ะ ไม่งั้นเขาไม่ให้ขึ้นนะคะ นะ แต่ก่อนใส่เหมือนของหมอกับของพยาบาลอะใส่ได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ใส่แล้วค่ะ นี่คือทักทายนะคะเคที่
คือลมเย็นแต่ว่ามันไม่หนาวเลย
สวัสดีค่ะ ยิ้ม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 หน่อยจนจ๋วย
วันนี้ลมมีลมแล้วก็มีแดดแต่ว่ามันไม่รู้สึกหนาวเลย
ไม่หนาว มันไม่รู้สึกหนาวใช่ไหม
มันรู้สึกสดชื่น
มันสดชื่น
หนูชอบ
หนูจะไปโรงเรียนวันนี้วันจันทร์ ที่โรงเรียนเคที่มีตรวจอะไร
โคโรนา
ตรวจโคโรนาค่ะ ที่นี่จะให้ตรวจ เด็กๆจะตรวจทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ มันเป็นตัวเทสแบบเร่งด่วนเนี่ย ตรวจหาผลค่ะว่าติดไม่ติดเนาะ เขาก็จะให้วัดผลเลย
เขาก็จะให้ตรวจตรงจมูก
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่เมืองไทย โควิดยังเยอะอยู่เนาะ ยังไงทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เนาะ วันนี้มาทักทายค่ะ สำหรับคนที่ ติดตามติ๊กมา เดี๋ยวติ๊กกลับไปเนาะ วันนี้มาแบบหน้ากาก เหมือนเป็ดไหม
<laughs>
กาบกาบ <laughs> เหมือนเป็ดเลยค่ะ นะคะ มาทักทายเนาะวันนี้เนาะ ยังไง ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
นี่จะให้ดูอะไร
อะไรลูก
ให้ดูอะไร
ให้ดูอะไร ดอกไม้ก็กำลังเกิดสวยๆคุณ ดอกฟันสิงโตกำลังเกิดเลย ใบไม้ก็เริ่มจะออกใบสีเขียวค่ะจะเข้าหน้าร้อน
คือดอกไม้ที่หนูเรียนมันไม่ค่อยมีเลย
โอเคนะคะ มาทักทายแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ ทักทายเฉยๆ บ๊ายบาย เคที่บ๊ายบายหน่อยค่ะลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวยๆกันค่ะ